สีกันสนิม คืออะไร เลือกใช้ให้ถูก บางคนเลือกสีกันสนิมที่มีราคาแพงที่สุด เพราะเข้าใจว่าจะช่วยให้งานเหล็กทนทาน และบางคนก็เลือกสีกันสนิมที่มีราคาถูกที่สุด เพราะคิดว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องทาสีจริงทับลงไป ทั้งสองความคิดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราจะเลือกใช้สีกันสนิมตามความเหมาะสม เพื่อไม่ให้ต้องจ่ายเงินมากเกินไปโดยใช่เหตุ หรือจ่ายเงินถูกแต่ต้องทาซ่อมหลายครั้ง กลายเป็นจ่ายแพงโดยไม่รู้ตัว สีกันสนิมคือ สีทาเหล็กที่ถูกทาเป็นชั้นรองพื้น โดยชื่อเรียกเต็มๆนั้น เราจะเรียกกันว่าสีรองพื้นกันสนิม มีหน้าที่ปกป้องพื้นผิวเหล็กจากสภาพอากาศภายนอกไม่ให้เข้ามาทำปฏิกิริยาจนเหล็กเกิดเป็นสนิม นอกจากนี้สีกันสนิมยังทำหน้าที่ช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะของสีจริง หรือที่ช่างเรียกว่าสีทับหน้ากับพื้นผิวเหล็ก การเลือกใช้งานสีกันสนิม ควรเลือกจากพื้นผิวของเหล็กจุดสังเกตที่ง่ายที่สุด คือดูว่าพื้นผิวเหล็กของเราเป็นอย่างไรมีสนิมหรือไม่ วิธีการนี้จะทำให้เราเลือกใช้สีกันสนิมได้ง่ายขึ้นและเหมาะสม เหล็กใหม่เหล็กยังดีไม่มีสนิม ใช้สีรองพื้นแดงกันสนิมหรือสีรองพื้นเทากันสนิม เหล็กที่ยังไม่เกิดสนิม แค่เลือกสีรองพื้นแดงหรือเทากันสนิมทั่วไปจะช่วยป้องกันการเกิดสนิม รวมไปถึงช่วยลดปัญหาการลามของสนิม เหล็กมีสนิมแต่ยังใช้งานได้ดี ใช้สีรองพื้นหยุดสนิมทันที ที่มีระบบอีพ็อกซี่ สีรองพื้นหยุดสนิมระบบอีพ็อกซี่ เป็นสีกันสนิมที่สามารถใช้ได้ทั้งเหล็กเก่าและเหล็กใหม่ คุณสมบัติพิเศษของสีกันสนิมตัวนี้คือ สามารถช่วยหยุดการลุกลามของสนิมเดิม และป้องกันการเกิดสนิมใหม่ สามารถทาบนพื้นผิวเหล็กที่ไม่พุพองรุนแรงได้เลย หรือหากมีการขัดสนิมแต่ยังมีสนิมหลงเหลืออยู่ก็สามารถทาสีกันสนิมตัวนี้ได้ทันที หลังจากทำความสะอาดผิวแล้ว ที่สำคัญ ทนแดด ทนฝน รวมถึงทนความชื้นจากไอทะเล ซึ่งรุนแรงกว่าความชื้นปกติได้ดีอีกด้วย หากใช้เหล็กกัลวาไนซ์จำเป็นต้องทากันสนิมเพิ่มไหม เหล็กกัลวาไนซ์หรือเหล็กชุบซิงค์คือเหล็กที่ผ่านการเคลือบป้องกันสนิมด้วยซิงค์สังกะสี ซึ่งมีหลากหลายกรรมวิธี ไม่ว่าจะเป็นการจุ่มร้อน การทาเคลือบ ไปจนถึงการใช้กระแสไฟฟ้า ซึ่งจะทำให้พื้นผิวเหล็กมีความมันวาว การทาสีเหล็กกัลวาไนซ์จึงจำเป็นต้องเลือกสีสำหรับทาเหล็กประเภทนี้โดยเฉพาะ ไม่เช่นนั้นแล้ว อาจทาแล้วไม่ติดพื้นผิว สรุปแล้วการเลือกสีกันสนิมนั้นง่ายนิดเดียว แค่เพียงต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าเหล็กที่เราจะทาสีกันสนิมนั้นเป็นแบบไหนมีสนิมหรือไม่ แล้วจากนั้นค่อยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมทาตามที่ฉลากระบุไว้อย่างเป็นขั้นตอน เพียงเท่านี้งานเหล็กที่บ้านก็จะกันสนิมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ